สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามา ส่งของ คลังแม็คโครด้วยครับผมมื้อนี้ มาหกล้อครับผม มากับลูกพี่ครับผม มานำกันสามคนครับผม ไปเยี่ยมบินมันใหม่ครับผม โอ้ย เบิ่งได้ครับพี่น้องบรรยากาศ ครับพี่น้อง จอดอยู่ในท้ายครับผม มาพี่น้องเด้อมา เฮ็ดการเฮ็ดงาน มารถ หลายบ่หลาย สุดโกดังครับผมมาจอดที่ท้ายโกดังท้ายข้าง ท้ายข้างครับผม สิมานำเบิดจักโมงเนาะงานข่อยสิได้ลงจักโมงนั่นนี่เนาะพี่น้อง ข้างแมคโครครับผม หกล้อคันหนึ่ง นะพี่น้อง ชีวิตซุมื้อซุวัน มาแล่นงานจั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ยืนอยู่ข้างรถ ไม่เชื่อหยัง โอ้ยลงไปแล้วครับผมไอ้ข้างหนึ่งลงไปแล้วเหลือข้างสอง ข้างสองมันได้ลงอยู่ ข้างสอง เด้อพี่น้องคือว่า โอ้ย เป็นกิโลครับผมมองลงของถามมาเอิ้น ถ้าเขามาเอิ้นประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแหละมันมาอยู่ใหญ่ลงจากโมงนะครับพี่น้อง นี่มันจะ10 ล้อ รถบรรทุก ส่งของไอ้ข้างแมคโครครับผม วันนี้มาครับคันนี้ครับผม แต่ผมไม่ได้ครับดอกมันนี้มาลูกพี่ครับคันนี้ ผมครับคันหน่อยแล้วว่ามันนี้ งานมาคันเดียวครับผมมันนี้ รับกันกับลูกพี่ แต่เสื้อกับเปลี่ยนกันครับเหรอครับคัน ไปนั่งคุยกันในรถกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรถแล้ว มาแล้วครับผม คนมินบุรีมาแล้วครับผม ลงโซเฟอร์เขามาแล้ว โซเฟอร์เขามาแล้วคนมินบุรีครับผมโอ้ยสิไปยามไม่ออกนะครับผมเมื่อกี้เมื่อสิไปยามไม่ออก ไปเลยครับเป็นยังไงคะ
สิเป็นลมสิเป็นลม
สิเป็นลมบ่สิไปยาม
ไปเจอเขาสูบยาของสวมของน้ำ
โอ้ ตายเดี๋ยวสายปวดออกมาเลยครับพี่น้อง
อันนี้ CPR ไหม CPR ผู้เรา
ผมว่าน้ำดับรถสีดน้ำเข้าไปในห้องน้ำรถไฟไหม้สิตัว
เอาจุบปักนี่
มาพระเอกเขาอีกแล้วคนรอ รออะไรรอดีรอโพดรอเหลือ หน้าตานี่โอ้ย
สิหักแต่
เป็นตัด
ปวดหัวจุกหาย เหี่ยวกับบ่สุด
เอาพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศหาลงของครับผม ไปเข้าห้องน้ำเจอเขาดูยาสูบอัดเป็นไงล่ะครับสิสรุปเลยบ่
โอ้ตายตาย
อ๋อนี่แนวดับข้าวดับข้าว
เดี๋ยวคือหัวนุ่มอยู่
สตรอเบอรี่ นี่ครับแนวดับข้าวเลยพี่น้อง
ต้องดูด
สตรอเบอรี่
แต่นางโดนเมื่อกี้นี่มึงเอ้ยสรุปข้าวน้ำ โอ้ยกินแห้งจุกหาย
เอาพี่น้องว่ายังเราแค่นี้ละ ลงคลิปยันพี่น้องลืมกัน สวัสดีครับผม
แก้ว
แจ๋ว